เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้เราจะออกตามหาคุกลับนะ หรือ Stronghold นั่นเอง ก่อนอื่น เดี๋ยวเราก็เตรียมของแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน เอ่อ เดี๋ยวขอเตรียม เอ่อ เตรียมของแป๊บหนึ่งนะครับ เอาถ่านมา อืม ไม้ แป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราครับทอดไม้สักนิดหนึ่งก็แล้วกัน อ่ะ แค่นี้น่าจะพอนะ เดี๋ยวไม้ตรงนี้เก็บไปก่อน โอเค แค่นี้ น่าจะพอละ อืม เอาไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไป เอ่อ อืม แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ โอเค เดี๋ยวเราเอา Ender Pearl มาก่อน นี่ ตอนนี้เรามี สิบหก อัน Ender Pearl เอามาไว้ตรงนี้ อันนี้ไว้นี่ก่อน โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ มา เดี๋ยวเราจะมาโยนกันนะครับว่ามันจะไปลอยไปทางไหนนะ อืม เดี๋ยวก่อนนะ เอาเตียงไปด้วยเลยแล้วกันนะ นี่ โอเค มาโยนกันเลยดีกว่า ปึ๊บ อู้ โอเค ไปทางนี้นะครับ ไปกันเลย เอ่อ เอาเตียงออกมา ไปกันเลยนะครับ นี่ มุ่งหน้าไปหาคุกลับกันดีกว่า จึ๊บ เอ่อ ตรงนี้เป็นน้ำ เดี๋ยวก่อนนะครับ เรือดีกว่านะ เรือ ปึ๊บ อ่ะ ได้เรือมาละ เอ่อ ใกล้จะมืดด้วย เดี๋ยวนอนก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ทีนี้เราก็ออกเดินทางกันเลย ปึ๊บ เอ่อ โอเค ไปทางนี้นับ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เดินมาสักพักหนึ่งก็เจอหมู่บ้านร้างนะครับ ตอนนี้ เนี่ย โอเค แถวนี้เป็นหมู่บ้านร้างนะ ตรงนี้มีกล่องด้วย อ่า ไม่มีอะไร ข้างในก็มีกล่อง นี่ โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาโยนดูดีกว่า ชึบ อ้าว ทะลุบ้านหายไปไหน โอเค มันบอกมาทางนี้นะ มันลอยมาทางนี้ เดี๋ยวขอขึ้นแป๊บนึง อ่ะ ปึ๊บ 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 ไต่ขึ้นมา เดี๋ยวเอาเตียงมาก่อน เดี๋ยวขอนอนก่อนนะฮะ มันมืดพอดี โอเค แล้วก็โยนอีกลูกหนึ่ง มาทางนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ลองโยนใหม่ดูนะ ปึ๊บ อืม เอาแตกอีก น่าจะอยู่แถวนี้แหละนะครับ อ่ะ โยนตรงนี้ ปึ๊บ โอเค โยนใหม่ ปึ๊บ โอเค มันลงดินนะ เราจะขุดลงไปเลยตรงนี้ นี่ ปึ๊บ ขุดลงไป ดูซิว่ามันจะอยู่ลึกไหมนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ขุด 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 โอเค มาถึงพอดีนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ถือว่าดี เดี๋ยวขอกินอาหารแป๊บนึง อ่ะ โอเค ด้านซ้ายนิดทางตันนะ ด้านล่างลงไปได้ ตรงนี้ก็ตัน อ่ะ เดี๋ยวขอลงไปดูด้านล่างก่อนก็แล้วกันนะ ปึ๊บ โอเค ด้านล่างตันนะ มาทางนี้ ทางนี้ก็ตัน โอเค โล เดินลงมา เดินลงไปอีก โอเค เรามาจากทางไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้ อืม เอ่อ ทางนี้ไม่น่าใช่นะครับ ปึ๊บ ทางนี้มีทางขึ้น โอเค เรามาเจอเรียบร้อยละ เอ่อ ขุดออก โอเค ว้าว กว่าจะมาเจอห้องนี้ อืม ใช้เวลานานพอสมควรนะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปสู้กับมังกรกันเลยนะครับ นี่แหละ โดยสุดแค่นี้แหละนะครับ ของแค่นี้แหละ ดูซิว่าจะชนะมังกรไหมนะครับ โอเค แล้วเจอกันนะครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย